อาหารขบเคี้ยวพวกนี้และของหวาน ทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้น และเติมพลังงานระหว่างวันได้ ตอนว่างๆ ฉันชอบอ่านนิยายสืบสวนสอบสวนมากเลย มันดูน่าสนใจดีละ หัวหน้ากองลาดตระเวนพิเศษแห่งฟอนเทน Chevreuse มีอะไรต้องการให้ฉันช่วยไหมล่ะ พวกเราเคยชินกับอาชญากรทุกรูปแบบ เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องจับไปดำเนินคดีตามกฎหมาย มันทำให้พวกเราเข้มงวดมากในเรื่องการใช้กฎหมาย เพราะงั้น อย่าขยับวางอาวุธซะ ฮะ นี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย ผู้ร้ายบางคนใช้เสียงฟ้าผ่ากลบเกลื่อนเสียงปืน คิดว่าจะหลอกขู่ฉันได้งั้นเหรอ มอบตัวซะ งานวันนี้เสร็จสิ้นดีนะ ไม่เกิดอะไรวุ่นวายมากมาย อ่ะ จริงด้วย แฟ้มคดีปริศนาฉบับล่าสุด ต้องไปเอาแล้วล่ะ